สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับประจำวันศุกร์ที่ 3 นะครับมีนาคมสำหรับสัปดาห์นี้ จีนน่าจะเป็นหุ้นเดียวที่ยังเจาะไม่มานะครับก็แสดงว่าเดินขี้เหร่มากนะครับที่ 8 รอบที่ผ่านมาเข้าแต่รูดนะครับ เข้าแต่รูดไป 2 รอบเอง ซึ่งก็น่าจะรู้ว่าสถิติไม่สวยครับเหลืออีก2รอบสุดท้ายก็ ลองรับชมรับฟังครับเช้านี้เปิดที่บวกครับ 21665 นะครับ 21665 ตอนนี้ผมคิดเขาอยู่ที่บวกครับผมก็จับที่บวกนะครับเด่นสุดวันนี้ที่จับได้คือ 1 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 1 นะครับวิ่งบนรุ่นล่าง 1 เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านจัดนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับวิ่งบนรุ่นล่าง 1 นะครับ3คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 0150 ครับจับที่บวกนะครับ 0150 11 60 51 00 ครับเอา3คู่เนี่ยส่วนมากจะเป็นเบิ้ลนะครับ100ใส่6เข้าไปครับ3ตัวครับใครอยากแตกตรงก็เอา6ไปมัดนะครับแล้วก็เล่น3กลับ6กลับไปสำหรับจีนภาคเช้า 10:30 นรู้ผลนะครับถ้าลงลบ นั่งดูหรือตามเบาๆครับ ได้แนวนี้ครับใครจะกระดก 6090 ก็สุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับ สวัสดีสวีดัสครับผม